สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับช่องสายมูสำหรับคนที่อยากรวยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเหรียญที่ระลึก1เหรียญนะครับที่มีการใช้เป็นวัตถุมงคลนะครับมีคนหลายๆคนเนี่ย นำไปเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับก็นำมาเลี่ยมกรอบแล้วก็ห้อยคอนะครับนั่นก็คือเหรียญ ที่ระลึก1บาทเสด็จนิวัตรพระนครครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะครับด้านหน้าของเหรียญเนี่ยก็เป็น รูปของในหลวงแล้วก็ราชินีนะครับแล้วก็ข้างล่างมีข้อความว่าเสด็จนิวัตรพระนครนะครับด้านบนก็เป็นตาสัญลักษณ์นะครับส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมีข้อความว่า รัฐบาลไทยพ.ศ. 2504 1 บาทนะครับและตรงกลางก็เป็นตาแผ่นดินนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญแรกในสมัยในหลวงรัชกาลที่9นะครับดังนั้นเหรียญนี้เนี่ยจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปี59นะครับเหรียญนี้ราคาแพงมากครับเนื่องจากว่าช่วงปลายปี59เนี่ยเราก็รู้กันนะครับว่าช่วงนั้นวัตถุมงคลเหรียญในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยโอ้โหราคาขึ้นสูงแทบทุกชิ้นเลยนะครับเรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นกระแสการสะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับในช่วงปลายปี59เนี่ยจนถึงช่วงต้นปี60น่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาเคยขึ้นไปสูงเกือบ500นะครับบางคนใช้ว่าบางคนขายได้เกินกว่านั้นเยอะนะครับช่วงปลายปี59ถึงปี60นะครับแต่ช่วงนี้ก็ราคาลงมานะครับซึ่งทางช่องของเราวัตถุมงคลรวยร้อยล้านเนี่ยก็มีในราคาแบ่งปันนะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าช่วงปลายปี59เนี่ยมีใครหลายๆคนนะครับชอบนำเหรียญนี้เนี่ยไปเลี่ยมใส่กรอบแล้วก็ นำมาห้อยคอเพื่อบูชานะครับเพราะว่าเป็นการบูชาในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ เป็นการบูชาตาแผ่นดินนะครับเรื่องตาแผ่นดินเนี่ยเราทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากตาแผ่นดินหากใครก็ตามเนี่ยที่ได้บูชาเหรียญตาแผ่นดินเนี่ยก็มักจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายมาแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งร้ายๆ พ้นภัยจากเรื่องไม่ดีคนไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเหรียญตาแผ่นดินเนี่ยจึงเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมน่าบูชาอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเก็บไว้บูชา คุณจะเก็บไว้เก็งกำไรคุณจะสะสมไว้ดูหรือคุณจะบูชาไปขายต่อเนี่ยเหรียญเนี้ยใครเก็บก่อนรวยก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่า เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ กระสาบที่ระลึกเหรียญแรกเลยนะครับเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกเหรียญแรก ในสมัยในหลวงรัชกาลที่9อะไรก็ตามที่เป็นคำว่าแรกเนี่ย เหรียญนั้นหายากและแพงเสมอครับข้อที่2นะครับเหรียญนี้เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างน้อยนะครับจำนวนการผลิตมีเพียง 4,430,000 เหรียญเท่านั้นนะครับจำนวนการผลิตถือว่าน้อยมากๆนะครับจำนวนการผลิตแค่ 4,430,000 เหรียญโอ้โหจำนวนการผลิตนี่น้อยมากถึงมากที่สุดเลยนะครับดังนั้นเหรียญนี้เนี่ย นักสะสมบางคนเก็บถุงหนึ่งก็เป็น100เหรียญแล้วนะครับฉะนั้นเหรียญนี้ก็จึงเป็นเริ่มเป็นที่นิยมเริ่มเป็นที่ สนใจนะครับและที่สำคัญนะครับเหรียญนี้สามารถนำมาห้อยคอเป็นวัตถุมงคลได้ด้วยนะครับนำมา แขวนบูชาเพื่อเป็นวัตถุมงคลก็ได้อีกเช่นกันนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็น ในหลวงรัชกาลที่9นะครับส่วนด้านหลังก็เป็นตราแผ่นดินนะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงปลายปี 2559 ถึงต้นปี 2560 เนี่ยเหรียญนี้ติด1ใน10เหรียญที่คนนำมาบูชามากที่สุดนะครับก็หลักๆที่คนห้อยคอมากสุดในช่วงนั้นเนี่ยอันดับ1ก็คือเหรียญเสมา3รอบนะครับปี 2506อันนั้นอันดับ1แน่นอนนะครับรองลงมาก็คือพวกเหรียญนั่งบัลลังก์เหรียญคุ้มเกล้า แล้วก็เหรียญวาระอื่นๆนะครับเหรียญ4รอบ2518อะไรแบบนี้นะครับเหรียญพระชัยหลังช้างเหรียญบาทครุฑปี17นี่ก็เป็นแต่นั้นจัดว่าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับไม่ใช่เหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับหรือเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกกับเหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ยก็จะมีพวกเหรียญเสมา3รอบเหรียญ4รอบทรงเต่านะครับเหรียญ5รอบทรงระฆังคว่ำอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกเลยนะครับแล้วก็เหรียญนี้แหละนะครับที่เป็นอันดับ1ของเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับอันดับ2ก็เหรียญ10บาทครุฑ2สีนะครับซึ่ง ได้รับความนิยมมากในช่วงนั้นนะครับแต่ช่วงนี้ราคาก็ลงมานะครับอย่างที่ร้านเราบอกครับสิ่งใดราคาขึ้นทางร้านขายตอนก็ขายตามขึ้นนะครับสิ่งไหนราคาลงทางร้านขายตามราคาลงนะครับตอนนี้จะมาขาย500บาทก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าราคาลงมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยร้านเรามีความเป็นมืออาชีพที่สูงพอนะครับเหมือนร้านทองครับตอนทองราคาขึ้น 26,000 เขาก็ขาย 26,000 ตอนทองราคาลงเหลือ 18,000 เขาก็ขาย 18,000 นะครับไม่ใช่ว่าไปหลอกลวงคนอื่นแบบพวกโจรแบบเฮ้ยเฮ้ยซื้อดิเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นไม่ใช่นะครับไอ ไอ้พวกนั้นก็สุดท้ายก็จุดจบไม่สวยกันสักคนนะครับที่ไปหลอกลวงคนอื่นนะครับอย่าง ตอนทองมันลงเงี้ยก็ไปหลอกขายเขาต้องหลายหมื่นเพื่อที่จะบอกหลอกเขาว่าเดี๋ยวมันขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งจุดจบพวกนี้ไม่สวยสักคนนะครับก็อย่างที่บอกไปร้านเราขายตามราคากลางนะครับตอนนี้ราคากลางอยู่ที่ประมาณ100กลางๆนะครับไม่ถึง500แล้วนะครับดังนั้นใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมานะครับที่ Facebook นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับช่องของเรายังพอมีแบ่งปันให้อยู่นะครับอาจจะเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยก็ปล่อยออกไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าก็ ยังพอเหลืออยู่นิดหน่อย นะครับก็เดี๋ยวมาส่องเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้เหรียญนี้เหรียญเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาส่องเหรียญกันนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับก็เป็นตาสัญลักษณ์นะครับก็มีความสวยมากนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็มีลวดลายนะครับและตรงกลางเหรียญก็เป็น ในหลวงกับราชินีนะครับนี่ เหรียญคมชัดครับสวยอยู่ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับแล้วก็มีความขลังอยู่นะครับข้างล่างข้อความว่าเสด็จนิวัตพระนคร นะครับนี่ผิวเหรียญเรียบตึงสวยนะครับ ตรงเหรียญเนี่ยเป็นขอบนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ขอบเหรียญเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบเฟืองละเอียดนะครับขอบเหรียญเป็นเหรียญเฟืองละเอียดมากนะครับ เฟืองละเอียดนะครับ มาตรฐานของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกพระเศียรกลับนะครับซึ่งไม่ได้แปลกอะไร ต่อครับ ด้านหลังนะครับเป็นขอบ2ชั้นนะครับก็คือขอบเรียบกับขอบที่เป็นหยักๆแบบนี้นะครับ ด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับตัวอักษรหนาเป็นแท่งครับพ.ศ. 2504 นะครับตัวอักษรหนาเป็นแท่งครับแล้วก็1 1เป็นเลข1ไทยก่อน1แอโรบิกแล้วก็บาทตรงกลางเป็นตราแผ่นดินครับโอ้โหคมชัดกริบ บอกได้คำเดียวว่าคมชัดกริบนะครับ เหรียญนี้ก็ พอมีอยู่บ้างนะครับอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับหากท่านใดสนใจให้ติดต่อมาที่ Facebook นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับตอนนี้เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับก็เพราะว่าเคยปล่อยไปแล้วปล่อยไปบ้างแล้วนะครับก็มีคนสนใจเยอะมากนะครับเพราะว่าหลายคนก็นำไปบูชานะครับนำไปห้อยคอเป็นวัตถุมงคลนะครับบางคนก็ นำไปเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะครับบางคนก็ซื้อไปขายต่อนะครับหรือบางคนก็นำไป เก็บสะสมเก็บไว้ดูอะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่จุดประสงค์นะครับแต่ทางร้านเรามีปล่อยในราคาตามราคากลางนะครับราคายุติธรรมครับไม่ต้องกลัวนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่ตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์แฟนเพจนะครับกด Subscribe ช่องแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราครับสวัสดีครับ